นี่ครับ ดูหลานเตะบอล นี่บ้านเขาน้อย นี่ครับ รอยช้างเดินออกมาจากตรงเนี้ย เมื่อวานก่อน รอยเอาก้านกล้วยลากมากินด้วย เนี่ย รอยเดินออกมาตอนเย็นเนี่ย ทางช้างเดินหน้าบ้าน รอยทางเจ้าพ่อ เดินออกมาเนี่ยทุกวัน ทางเจ้าพ่อ เนี่ย มาดูทางเจ้าพ่อ ทางช้างออกมา เดินมาตอนเย็น เนี่ย มากินกล้วยอยู่ในป่าเนี่ย ตอนเย็นเนี่ย ท่านจะมากินกล้วยในป่าเนี่ย เนี่ย กินกล้วยป่าเนี่ย โอ้ย ท่านกินกล้วย โอ้ย ลงมาจากเขานู่น เขากินกล้วยเนี่ย ลากกล้วย เนี่ย ท่านจะมาเดินกินกล้วย เสร็จลงจากเขามากิน ท่านก็เดิน เดินต้องรีบออกไป มันได้เวลาช้างออกหากิน เนี่ย ท่านจะมากินตอนเย็นกลางคืน ฮะ เออ เดี๋ยวตามดูรอยนี่ก่อน เดินออกมา ท่านก็เดินไปเนี่ย เดินผ่านบ้านออกไปช่องนู้น นู่น นู่น ช่องขึ้นป่านะ ช่องนั้นมันจะเป็นแม่น้ำ บางทีก็เดินอ้อมไปนะ ทางสวนยางเข้าไป บางทีก็เดินขึ้นไปเนี่ย นู่นไปทางสวนทุเรียน หากิน ตอนเย็นก็เตะบอลกันกับหลาน นี่นักบอลตัวจิ๋ว เสียงสนั่นหวั่นไหว ระวังเข้าไปรูช้างนะลูก <laughs> รูทางช้างออก อยู่กับช้างมาตั้งแต่เด็ก อ๋อ มา เตะมา โอเคครับ เจอคลิปหน้า